คือในฝั่งกัมพูชาเนี่ยประเด็นเรื่องพิพาทชายแดนไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นประเด็นที่เป็นชนักปักหลังฮุนเซนและพรรคประชาชนกัมพูชาเนี่ยมาช้านานแล้วตั้งแต่เมื่อเริ่มเข้าสู่อำนาจด้วยซ้ำหลังสงครามกลางเมืองหลายคนถามว่าผมทำงานสื่อมวลชนมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องเขมรต้องเล่าให้ฟังว่างานการเมืองกัมพูชาเนี่ยเป็นงานแรกของผมเลยไป
ครับ อืมๆ อืม ครับ อา อืม
อยู่ในกัมพูชาหลังสงครามกลางเมืองที่เขาเพิ่งทำข้อตกลงสันติภาพแล้วฮุนเซนแพ้เลือกตั้งแต่เบี้ยวไม่ยอมถอนกำลังแล้วก็บ
ครับ
ลัฟจนตัวเองได้เป็นนายกควบนะผมอยู่ในกัมพูชาเนี่ยนานมากแล้ว
อาๆ
ถึงขนาดเคยมีบ้านอยู่ในพนมเปญนะอยู่นานถึงข้นาดนั้น
โอ ครับ
ก็เราก็รู้จักกับขั้วอำนาจต่างๆในกัมพูชาพอสมควรมันก็ยังสื่อสารกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องข้อพิพาทชายแดนเนี่ยเป็นเรื่องที่
อืมๆ
พูดง่ายๆว่าเป็นชนักปักหลังเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับในแง่ไหนในแง่ที่ว่าฮุนเซนเนี่ย
อืมๆ
เวียดนามช่วยอุปถัมภ์ให้ได้เป็นนายกคือกองกำลังฮุนเซนในยุคสงครามกลางเมืองเนี่ยมีเวียดนามหนุนหลัง
ครับ
แล้วพอเวียดนามเนี่ยดันให้ขึ้นมาเป็นนายกแล้วก็สนับสนุนต่อเนื่องเรื่อยมาเนี่ยนะครับเวียดนามก็เป็น
อือฮึ อืม
ไม่ได้ให้ฟรีอะพูดง่ายๆก็เอาคืนด้วยการที่ผลประโยชน์ต่างๆรวมถึงการปักปันเขตแดนระหว่างด้านกัมพูชากับเวียดนามเนี่ยเวียดนามได้เปรียบมากเลย
ครับ
แต่ฮุนเซนหืออือไม่ได้เพราะว่านี่บุญคุณมันค้ำคอ
ครับ อืมๆ อา
แต่ว่าอีกซีกหนึ่งที่ถูกกล่าวหาเหมือนกันว่ายกประโยชน์ขายชาติขายแผ่นดินก็คือกรณีไทยเนี่ยฮุนเซนตบได้เพราะว่าบุญคุณไม่ได้มีอะไรกันมากมาย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไทยเนี่ยกลายเป็นเหยื่อให้ถูก รัฐบาลฮุนเซนในสมัยที่ฮุนเซนเป็นนายกเนี่ยตกเป็นระยะระยะหนักที่สุดก็คือกรณีเผาสถานทูตอะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีกรณีพิพาทที่
อะฮะ อา ครับ อืม
เขาพระวิหารที่ปราสาทตาควายเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเพราะฮุนเซนถูกกดดันถูกบั่นทอนคะแนนนิยมด้วยพรรคฝ่ายค้าน
อืม ครับ อืม
กล่าวหาว่าขายชาติแต่จะไปเล่นเวียดนามไม่ได้เกรงใจเขาก็เลยมาเล่นฝ่ายที่ตัวเองไม่เกรงใจก็คือไทย
อืม อืม อืมๆ โอ้โฮ
รอบนี้ก็หนังม้วนเดิมครับจิ๊บ
อาๆๆ
ก็คือว่า มีแผลเพิ่มอีกอันหนึ่งคือแผลเดิมที่เป็นแผลของฮุนเซนในพรรคประชาชนกัมพูชาเรื่องขายชาติขายแผ่นดินให้กับเวียดนามใช่ไหมเรามาเล่นงานไทยแทนตอนนี้มีแผลใหม่เพิ่มมาก็คือให้ลูกมาเป็นนายกก็ถูกกล่าวหาว่าสืบทอดอำนาจภายในตระกูลแล้วคุณมาเนตรบารมียังไม่ถึงพ่อ
ครับ อืม อา ครับ ครับ
ทั้งในทางการเมืองการทหารเนี่ยยังอ่อนอยู่ทั้งคู่ก็เลยต้องเป็นแรงกดดันนะครับให้ต้อง
อืมๆ ครับ
สร้างความเข้มแข็งสร้างคะแนนนิยมให้ด้วยการที่สร้างภาพการเป็นวีรบุรุษนักรบ
อืม
คุณมาเนตรเนี่ยมีแผลในแง่ที่ว่าตอนสงครามพระวิหารเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ
อืม ครับ
นำทัพไปแต่ไม่สำเร็จ
ครับ
ครั้งนี้ก็เลยต้องหาทางสร้างภาพว่ามีความสำเร็จในการลุกไล่ไทยได้ อันนี้ปัจจัยที่2นะปัจจัยที่ 3อันนี้มาพัวพันกับไทยแล้วก็คือสายสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตร
อืมๆๆ อืมๆ
ซึ่งเป็นที่รับรู้กันไม่ใช่แค่ในเฉพาะของคนแต่ละประเทศไม่ใช่เฉพาะในกัมพูชาหรือในไทยแต่รู้กัน
ครับ อืม
ในวงการระหว่างประเทศได้ว่าครอบครัวผู้นำของสองประเทศเนี่ยใกล้ชิดกันมากฝ่ายค้านก็เอาเรื่องนี้มาเป็นแผลจิตมาเป็นชนะอันที่3ชนะว่าเห็นไหมล่ะตระกูลฮุนเนี่ยตั้งแต่รุ่นพ่อมารุ่นลูกเนี่ยสนิทกับชินวัตรรุ่นพ่อรุ่นลูกเพราะฉะนั้นหัวกันแน่ๆเยเซียกันแน่ๆจะไม่หือไม่อือกับไทยต่อไปแล้วก็เลยยิ่งเป็นแรงผลักครับให้ต้องพิสูจน์ได้เห็นว่าเรื่องดินแดนเนี่ยจะเป็นเรื่องอุปโลกขึ้นมาเนี่ยนะครับแต่ต้องเล่นใหญ่
อา ครับ อืม อา อาๆๆอา อา
ครั้งนี้จึงเห็นว่าต้องเล่นใหญ่เพราะฝ่ายค้านฝ่ายสมรังสีพูดชื่อไปได้เลยผมก็เพิ่งด่าไปเนี่ยว่าเล่นแบบนี้สุมไฟสมรังสีทำแบบนี้สุมไฟบอกว่า
อืม อืม ครับ อืมๆ อืม
เนี่ยไม่เชื่อใจหรอกว่าตระกูลฮุนเนี่ยจะเอาจริงในการทวงดินแดนเขมรกลับมาเพราะว่าตระกูลฮุนสนิทกับชินวัตรใช่ไหมล่ะ
อืม ครับ
ทางฝ่ายฮุนเซนกับฮุนมาเนตมันถอยไม่ได้มันก็เลยต้องเล่นใหญ่ๆเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ชนะสามอันที่ปักหลัง
อืม
พ่อลูกตระกูลฮุนและพรรคประชาชนกัมพูชาเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่อธิบายว่าทำไมจึงเกิดเรื่อง
ครับ อืมๆ
ที่ สามเหลี่ยมมรกต
อา
ที่ปราสาทตาเมืองธมแล้วตอนนี้เนี่ยเขาจะขยายประเด็นลากยาวเลยนะฮะจิ๊บไม่ได้เอาแค่สามเหลี่ยมมรกตไม่ใช่แค่ปราสาทตาเมืองธมจะเอาปราสาทตาควายลากยาวมาถึงความขัดแย้งในทางทะเลด้วย
อืมๆ ครับ
คือเอาทั้งข้อพิพาททางบกทางทะเลเราจะเล่นใหญ่ไม่ยอมหยุดในฝั่งกัมพูชาตอนนี้เนี่ยการปลุกระดมสร้างกระแสชาตินิยมเนี่ยพูดง่ายๆว่าสุมไฟลุกฮือเลยครับแทบจะหยุดไม่อยู่ละ
อืมๆๆ ครับ อืม
เกิดคือเขาเบี่ยงประเด็นว่าจะได้ไม่โกรธฮุนเซนในการที่หรือตระกูลฮุนนะพูดง่ายๆจะได้ไม่โกรธตระกูลฮุนในการหงอให้กับเวียดนามกลบมิดเลยเอาเรื่องความเกลียดชังไทยเนี่ยขึ้นมาแทน
อา อา ครับ ครับ
มีการใช้เพราะพรรคการเมืองกัมพูชาฝ่ายพรรคประชาชนที่เป็นรัฐบาลเนี่ยคุมสื่อได้หมดทั้งสื่อหลักสื่อออนไลน์สื่อสิ่งพิมพ์รวมถึงช่องทางต่างๆอย่าลืมว่าโครงสร้างกัมพูชาเนี่ยยังมีโครงสร้างของระบอบคอมมิวนิสต์อยู่เพราะฉะนั้นคุมได้ตั้งแต่ระดับรากหญ้าระดับอย่างบ้านที่ผมเคยมีในพนมเปญเนี่ยทุกบล็อกนะทุกหัวมุมเนี่ยจะมีตู้ของพรรคประชาชนกัมพูชาอยู่
นั่น อืม อืมๆ ครับ อืม
คอยสอดส่องตรวจตราคนในชุมชนว่ามีใครกระด้างกระเดือกอะไรไหมไอ้กลไกพวกนี้มันยังทำงานได้เพราะฉะนั้นเวลาเขาต้องการจะ
อืม โอ้โฮ อา
feed ข้อมูลลงชุมชนเนี่ยมัน feed ได้ตรงเลยปลุกระดมคนได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นการปลุกระดมฝั่งกัมพูชา
ๆครับ ครับ โอ้โฮ
แรงขับในทางการเมืองทางฝั่งกัมพูชาแรงผลที่สะท้อนออกมาคืออะไรผมโพสต์ใน X เมื่อเช้าเนี่ยบอกว่าเราไม่เห็นสัญญาณการลดความตึงเครียดหรือภาษาทางเทคนิคเนี่ยเราเรียกว่า de-escalation เนี่ยฝั่งกัมพูชาไม่มีเลย
ครับ ครับ
คนที่พยายามจะ de-escalate หรือลดความตึงเครียดเนี่ยเป็นฝ่ายไทยทำอยู่ด้านเดียวฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขารุกทั้งในทางการเมือง
อืม ครับ
นายกฮุนเซนอดีตนายกฮุนเซนปัจจุบันเป็นประธานวุฒิสภาไม่มีอำนาจในทางการบริหารแต่สามารถสั่งการให้สภาเนี่ยโหวตเอาเรื่องนี้จะขึ้นศาลโลก
อืม
เราเห็นการเคลื่อนแบบนี้การประกาศไม่ยอมรับ
อืมอืม ครับ
MOU 43 ซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือในพื้นที่พิพาทที่ยังตกลงกันไม่ได้กับไทยไม่รับแล้ว
อืม
บอกว่าจะขยายประเด็นความขัดแย้งจากแค่สามเหลี่ยมมรกตมาเป็นทุกจุดที่ขัดแย้งกันอยู่ทั้งบนบกและทะเลการระดมกำลังสรรพกำลังทั้งหมดเนี่ยที่เป็นกำลังหลักของกัมพูชาเคลื่อนไปในชายแดนด้านติดกับไทยเหล่านี้เนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยว่าสถานการณ์ผมถึงใช้คำว่าเป็นศึกจากทางฝั่งกัมพูชาซึ่งเราต้องรับมือให้ดีรับมือให้เป็นและทันต่อเหตุการณ์
อา อืม ครับ อืม ครับ